โบก็เลยจะมาแกล้งเอามาม่าไปซ่อนนะครับผม มกรากุมภามีนาเมษาเลยอะ
ตายแล้วมาม่าที่เบสซื้อมาวางไว้ตรงนี้ไปไหนอะเกนี่มัน ปึกจริงๆเลยเขาก็แกล้งไปแล้วเดี๋ยวเบสจะแกล้งโบ๊ทคืนบ้าง
โอเคครับผมก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Kamsing Family นะครับผมวันนี้นะครับว่ามีมาม่านะครับที่แบบ พี่เบสเขาชอบกินอะไรเงี้ยแบบมกรากุมภาเลยอ่ะพี่เบสเขาชอบกินนะตอนช่วงแบบตีหนึ่งนะกลางคืนอ่ะพี่เขาก็จะแบบว่าตัดคลิปอ่ะตัดคลิปส่งมาให้พี่แครอทแล้วก็ลงมากินนะก็ เห็นแล้วแบบก็อยากกินอ่ะอุ้ยหล่อไปทางนั้นเป็นผู้ชาย ก็แบบว่าก็จะเอามาซ่อนอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าแบบพี่เบียร์เขาจะโวยวายแค่ไหนเห็นว่าแบบแกล้งโบ๊ทมาเยอะไงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแกล้งคืนไงอย่างที่แบบแฟนคลับบอกว่าให้แกล้งพี่เบสคืนบ้างวันนี้โบ๊ทก็เลยจะมาแกล้งเอามาม่าไปซ่อนนะครับผม มกรากุมภามีนาเมษาเลยอะไปทุกคนเราจะเริ่มแผนการปฏิบัตินะโอเคปะ ไป เอ้าคนนี้หน้าเหมือนผมเลยอะ แต่ผมหล่อกว่าเขานะ มาเอามาซ่อนปฏิบัติ แบบตรงนี้ เนียนบอกเลยเนียน ไม่มีคำว่าปึกแล้วเชื่อว่าที่ไม่มีคำว่าปึก นี่นะ นี่ ใช่ ไปอันสุดท้ายแล้วทุกคน อ๋อรู้แล้ว เอาไว้ตรงดอกกุหลาบที่พ่อกับแม่เขาสวีทกัน ในรอบ30 ปีนะเก็บเงิน30 ปีได้500,000 บาทไปทุกคนกูก็จะนั่งตรงนี้ชิวๆแล้วกัน รอพี่เบนมาเลยบอกเลยว่าจะเป็นยังไง ถ้าหาเจอนะว่าจะเอากระเป๋าพี่เขาไปซ่อนอีกละ จะเอา
ก็เราจะมา ก็
เนี่ยกระจุนดา
เอ้า ยายแล้วมาม่าที่เบสซื้อมาวางไว้ตรงนี้ไปไหนอะ เบสจะกิน
ฮะ ไม่ได้เอาไปซ่อนอะไรไม่มี
อยู่ไหนเบสวางไว้ตรงนี้เบสซื้อมาว่าจะกินวันเนี้ย เพิ่งซื้อเลย
อะไร อะไร
ก็ยายบอกว่าไปซ่อนเหรอ เห็นปะ
ซ่อนอะไร
แกนี่มัน ปึกจริงๆเลย
มีคำว่าปึกแล้วเออเชื่อว่าที่ไม่มีคำว่าปึกเออ
แกนี่มัน ปึกจริงๆเลย
ซ่อนอะไร
ดูอ่ะดูเนี่ยกล้องก็ตั้งอยู่เนี่ยอ่ะยาโบ๊ทไปซ่อนเหรอ
บ่โดนซ่อน
เห็นปะ จะแกล้งเหรอแกจะแกล้งฉันเหรอ
คนแก่ย่อมพูดโกหกเสมอ
จะได้ไปทำกินเร็วๆมาม่าโอเคไง
มาม่ายี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่ไปวางไว้ตรงนี้เนี่ยมีอยู่อันเดียวเลย แต่ว่ามันหายไปไหน
แต่ที่บดแต่
ก็ยายบอกแกเอาไปซ่อนอะไปเอามาเร็วๆ
มีอยู่อันเดียวเหรอ
ไม่มันมีอยู่ประมาณ6อันปะ6รสอะไปซื้อมา6รสเลย ก็ต้องมี6ห่อใช่เบสไปซื้อมาเบสก็วางไว้ตรงนี้นะแกไปซ่อนเลยไปหยิบมาจะกิน
ไม่มีไม่อยากเป็นซ่อนจริง
โบ๊ทยายก็บอกอยู่ว่าแกเอาไปซ่อนแล้วแกจะโกหกอีกทำไม
ยายโกหก
แกแหละโกหกดูคิ้วเวลาโกหกคิ้วแกจะตั้ง เห็นปะ
โอ้ก็ได้ชอบชี้จัง
แกมันปึกอะ
โอ้ย แม่ก็ปึกแม่ก็ปึกเห็นไหมอ่ะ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 เห็นไหมอ๋อ
จะแกล้งเนี่ยก็เตรียมคนในบ้าน ทางนู้น เวลาจะแกล้งคนอื่นอะต้องเตรียมคนในบ้านก่อนมันเป็นเทคนิคไม่งั้นคนในบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็จะหลุดแบบนี้เข้าใจปะ
เราไปดูโต๊ะ
แบบรู้เรื่องไหมเนี่ยไปเอามาไปหยิบมาเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เอาไปหยิบมา6ห่อเลย เฮ้ยได้พี่คิดกับพี่สิงโตอ่ะ
สิงโตนำโชคนะอยู่ต่อเลย
เห็นไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันแห่ไม่ใช่ เคยดูเปล่าซีรีส์ที่เขาเล่นด้วยกันอะ
ยัง ฮะ
เออเขาน่ารักมากเลยเขาเล่นคู่กัน
อ๋อเรียกคู่กันไบค์กับวินใช่
อ่ะมีพี่ไบค์กับพี่วินด้วยพี่ไบค์พี่วินอยู่ไหน หุย ฉันรักเขา แต่พี่วิน
พี่วิน
อยู่ไหน
ปากซอยไง
อะไรเนาะ
โอเค
เจอแล้ว
ดอกกุหลาบแล้วมันตก
เฮ้ยได้ครบคู่แล้วค่ะนี่คู่จิ้น แกมมี่
โก
ไม่เบสจะไปทำมาม่ากินเบสกินใครดีนะอ๋อน่ากินทุกคนเลย
พี่อูไป
โอเคค่ะเดี๋ยวเบสจะทำมาม่ากินนะคะทุกคนแต่ว่าไหนๆโบ๊ทเขาก็แกล้งไปแล้วเดี๋ยวเบสจะแกล้งโบ๊ทคืนบ้างเดี๋ยวเบสอาจจะทำทั้งหมด6รสชาติเลยนะคะแล้วก็ให้โบ๊ทเขาทายถ้าโบ๊ททายผิดโบ๊ทก็จะโดนแต่ถ้าเกิดว่าโบ๊ททายถูกเดี๋ยวเบสอ่ะจะซื้อของให้1ชิ้นอ้าวมันฟังอยู่โอเคปะ เดี๋ยวเปย์1อย่างเว้ยแต่แกต้องทายให้ถูกเดี๋ยวเบสก็จะทำมาม่าเลยแล้วกันนะนี่นะคะนี่เลย
ไม่
มาม่าโอเคนะคะเบสชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าเส้นของเขาเนี่ยนะคะหนานุ่มคือแบบมันดีอะกินแล้วมันแบบนึกถึงพี่ไบร์ทอะนะทุกคน <laughs> คือว่าหนานุ่มนะคะแล้วก็มีทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำเป็นมาม่า generation ใหม่นะคะที่มาพร้อมกับรสชาติที่หลากหลายนี่อยู่บนโต๊ะนี่อร่อยลงตัวในแบบโอเคนะคะกินยกแก๊งโอเคกันยกก๊วนแน่นอนนะคะและนี่นะคะทุกคนก็เป็น Exclusive Package นะคะเพราะว่ามีพรีเซนเตอร์ทั้งหมดอะ6คนซึ่งก็ คือแบบว่าชอบทุกคนเหรอนะทุกคนเพราะว่าเบสดูซีรีส์ใช่ปะใช่แต่กล้องนอกเราชอบมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องไหนก่อนเรื่องโซตัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องขั้นกูไม่ว่าจะเป็นเรื่องทฤษฎีอะไรนะ
จีบเธอ
จีบเธอโอเคแบบแห้งนะคะทุกคนก็จะมีนี่เลย Hot Korea นะคะอันนี้คือ ผัดรสผัดไข่เค็ม อันนี้คือรส กุ้งผัดซอสต้มยำนะคะอันนี้คือจะเป็นแบบแห้งเนาะ ก็จะมีทั้งหมด3แบบส่วนแบบน้ำนะคะก็จะมี Hot Spicy อันนี้คือ หมูบะช่อแล้วก็อันนี้ก็คือ Korea Spicy นะคะทุกคนเวลาทำมาม่าใส่น้ำก่อนหรือใส่มาม่าก่อน ใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำก่อน
จริงเหรอทำไมไม่ควรใส่มาม่าก่อน
แล้วใส่มาม่ายังไงมันยังไม่มีน้ำเลย
จริงๆฉันใส่มาม่าอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเทน้ำ
จริงเหรอ
จริง
หล่อนกลัวมันโดนมือใช่ไหม
ไม่รู้อะแต่เป็นคนทำแบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำดีกว่าเพราะมันมีตั้ง6อันแล้วก็เดี๋ยวให้โบ๊ททายเว้ยโอเคปะแล้วถ้ามันทายผิดมันโดนแต่ถ้ามันทายถูกค่อยซื้อของให้มัน มาช่วยกันทำค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะให้โบ๊ทมาทายดีกว่าว่า รสชาติอันไหนคืออันไหนโอเคปะโบ๊ทเขาเซียนอยู่แล้วเขาชอบดูซีรีส์ไม่เบสจะบอกโบ๊ทก่อนว่ามันมีรสอะไรบ้างเวลาแกทายมันจะได้ถูกก็คือมันจะมีรส hot spicy หมูบะช่อทรงเครื่องแล้วก็มี Korea spicy แล้วก็มี hot Korea แล้วก็มีผัดไข่เค็มแล้วก็มีผัดกุ้งผัดซอสต้มยำมีทั้งหมด6เฮ้ย
นะ
ห้ามดู
โอเค
โดยเดี๋ยว2จานแรกเบสจะให้โบ๊ทแค่ดมก่อนจะได้เร็วๆจะได้ไม่หลายนาทีไอ้โบ๊ทอย่าขี้โกงดิวะ
โบ๊ท
ดมนะแค่ดมแล้วต้องบอกว่าเป็นของใครถ้าจำรสไม่ได้ก็บอกว่าเป็นของพี่คนไหน
ของยาย
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ย ของใครจานเนี้ย
อ
ขอืงใครจานเนี้ย
ม พี่สิงโต
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปิดตาดูป่ะเมื่อกี้หรอ อ้าว ถูกเฮ้ยโบทรู้ได้ไงอ่ะที่โบททายถูกนะคะก็คือของพี่สิงโตนะคะพี่สิงโตก็คือจะเป็นมาม่าโอเครสกุ้งผัดซอสต้มยำเป็นแบบแห้งรสต้มยำกุ้งนะคะรสชาติเข้มข้นแซ่บซีดตามสไตล์ไทยนะคะมาพร้อมกับกุ้งอบแห้งนะคะช่วยเพิ่มความอร่อยอ่ะผ่านไป1อันเฮ้ยทายถูกว่ะอันที่2ให้ดมเหมือนเดิมอยากกินแล้วเหรออ่ะถ้างั้นให้กิน1เส้น เส้นเดียวนะเอาอะไรก่อนดีวะอันนี้แหละเฮ้ยมันเรียงไปเนาะเอาตรงนี้ตรงนี้ รสนี้เป็นของใคร มี3เรื่องทฤษฎีจีบเธอขั้นกูโซตัส
ปะปิ
ใครล่ะ
พี่อันนั้นอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
อะไร ไม่รู้ แต่เขาชอบพูดกับพี่แต่ปะปีอ่ะพี่คนนั้นใช่ปะ
ใครล่ะคนไหนล่ะ
ว่าจำชื่อไม่ได้ อ๋อ อ๋อ พี่ไบร์ท
ไม่เกือบถูกแล้วโบ๊ทคู่กับกันก็มีอยู่คนเดียวไง
ใช่ ว่าไม่รู้ไง
ใช่ปะ
ปะปีอะไรปะปีได้ปะปีได้
อ๋อถูกแล้วนะโอเคนะโอเคถูกต้องนะคะเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะโบ๊ทโบ๊ททายถูกนะคะนั่นก็คือมาม่าโอเครส Hot Korea นะคะเป็นแบบแห้งสไตล์ไทยเกาหลีนะคะทุกคนระเบิดความร้อนแรงด้วยซอสดำที่ชุ่มฉ่ำนะคะอร่อยเผ็ดลงตัวรสชาติถูกปากคนไทยแน่นอนจ้าถูกไปแล้วจ้าเหลืออีก3เอ้ยเหลืออีก4อ่ะให้กินเส้นเดียวเหมือนเดิม ของใครอันนี้
มีใครบ้างนะ
<laughs> มี3เรื่องมีโซตัสขั้นกูทฤษฎีจีบเธอใบแค่นี้ ของใครเร็วๆ
เพื่อนกู บายวชิรวุฒิ
ชิลวิทย์หรือเปล่าโบ๊ทโอ๊ย จริงเหรอ ไอ้ไม่เกนะพี่ไบร์ทเหรอ ไม่รู้ว่ะไม่รู้อีกแล้วอะทุกคน <laughs> ถูกต้องเฮ้ยทำไมมันรู้วะ ของพี่ไบร์ทนะคะก็คือมาม่าโอเคหมูบะช่อทรงเครื่องนะจ๊ะเป็นแบบน้ำนะคะที่ให้โบ๊ททานไปเมื่อกี้รสชาติใหม่เข้มข้นน้ำซุปหอมใสกลมกล่อมตัดด้วยรสพริกไทยหอมอ่อนๆนะทุกคนกินเพลินแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะกลิ่นก็หอมเตะจมูกน้ำซุปก็หอมนะคะเพราะว่าเป็นน้ำซุปหมูบะช่อตัวเครื่องปรุงนะคะทุกคนเขาจะแยกพริกกับเครื่องปรุงเนี่ยแยกออกจากกันเพราะว่าเผื่อสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดนะคะอันนี้ก็คือเหมาะมากนะเด็กๆเราก็สามารถทานกันได้อะเหลือ3สุดท้ายอ่ะให้ดม ได้กลิ่นแล้วเนี่ย
อ๋อ
ได้แล้วเนี่ยคนนี้
นะ
พี่โอ๊ตชอบเอาใบเท่านี้แหละ
อ๋อ
<laughs> พี่โอ๊ตชอบมากซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูนั่งแถวหน้าตลอด
ไม่วินเหรอ
เฮ้ย รู้ได้ไงวะถูกต้องค่ะเฮ้ยโบ๊ทจะถูกทุกอันไม่ได้ปะอันนี้นะคะก็คือมาม่าโอเค รสผัดไข่เค็มนะคะเป็นแบบแห้งนะคะความอร่อยระดับพรีเมียมนะคะทุกคนรสชาติเข้มข้นหอมมันได้รสชาติไข่เค็มนะคะพร้อมกับรสชาติเผ็ดปลายลิ้นนะคะจะช่วยตัดเลี่ยนได้แบบพอดีถูกปากคนไทยแน่นอนอร่อยแล้วต้องเบิ้ลอีกซองแน่นอนนะจ๊ะโอเคเฮ้ยจะสุดท้ายแล้วโบ๊ทมาแกอาจจะได้ของที่แกอยากได้แล้วเว้ยฉันจะซื้อให้จริงๆเหลืออีก2อย่างสุดท้าย
ช่วยขอเงิน1,000
ได้ อยากได้แค่เงิน1,000ใช่ปะได้ อ่ะสุดท้ายแล้วเว้ย
ดม
ไม่ให้กินแค่น้ำ ง่ายอันนี้ง่ายแล้วกินแค่น้ำ ของใครอันเนี้ย
พี่คิส
อ้าวอุ้ยเร็วมาก เร็วมากถูกต้อง มาม่าโอเครส Korea spicy นะคะ เป็นแบบน้ำนะคะ เป็นรสชาติสไตล์เกาหลีแท้ๆนะคะ ก็คือน้ำซุปของมันเนี่ยก็จะเป็นกิมจินะคะ ก็จะมีความเผ็ดเปรี้ยวกลมกล่อมเน่เป๊ะมากพี่คิดเห็นป้าหนูอะ พี่น่ารักไง โอเค สุดท้ายเว้ยโบ๊ทจบแล้ว
กัน
ใช่ถูกต้อง โอเค อันนี้ก็คือของพี่กันนะคะ
กินอันไหน
ของพี่กันก็คือจะเป็นมาม่าโอเครส hot spicy เป็นแบบน้ำนะคะ อร่อยเข้มข้นถึงใจนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ hot spicy น้ำซุปนะคะ เป็นสีแดงเข้มข้นนะคะ เผ็ดร้อนตามแบบฉบับบะหมี่ตะวันออก อ่ะโบ๊ทจะเอาอะไรโบ๊ททายถูกหมดอะ
เอาค่าเงิน1,000
เอาแค่เงิน1,000ได้เดี๋ยวเบสเอาให้ตอนนี้เลยทำไมโบ๊ทถึงทายของพี่คริสกับของพี่กันถูกอะ ทั้งที่แบบว่ามันก็ดูแบบคล้ายๆกันเนาะ
ก็แบบว่ารสชาติแบบ Korea spicy มันจะเป็นรสชาติกิมจิที่แบบไปกินในร้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของพี่กันอะของพี่กันก็คือ hot spicy
ใช่
มันเป็นยังไง
รสชาติมันแตกต่างกันก็แบบที่บนเล่าให้ไปแกะ คือแบบมันเข้มข้นด้วยไง แบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อร่อยจริงของพี่คริสอร่อยมากโอเคนะคะสรุปนะคะก็คือโบ๊ทเขาทายถูกหมดเลยนะคะทั้ง6รสชาติด้วยกันก็คือเก่งมากแล้วก็รสชาติแต่ละอย่างก็คือเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะอย่างเบสดมเมื่อกี้ก็คือได้กลิ่นชัดมากนะคะก็คือถ้าเราทานบ่อยๆเราก็จำได้แน่นอน
เรื่องไหนอะเงินอะ
ไม่มี
เอาดี เอาดี
สักบาทเลยไม่มีมีแต่โทรศัพท์ ใครบอกจะให้เงินเขาเล่นเกมสนุกสนุกใช่ปะ ไม่มีใครบอกให้เงินเลยจะฟังผิดแล้ว เขากินมาม่ากันสนุกสนุก
ไม่หาย
งอนเหรอ อะไรวะโตแล้วยังมางอนอีกอย่างนี้จะมีแฟนได้ไหมเนี่ยกูงอนเหรอ เดี๋ยวให้1,000อ่ะเดี๋ยวให้
ขอมากกว่านั้นได้ไหมอ่ะ
มากกว่านั้นนะกี่บาท
200
2,000 เดี๋ยวให้มากกว่า 2,000 อีกออกมาข้างนอกก่อนดิ ออกมา มาถ่ายมาจบคลิปก่อนไม่ใช่งอนแล้วก็เดินหนีเดี๋ยวเบสให้เงิน 2,000 ค่าที่โบ๊ททายถูกทั้งหมดให้จริงๆแล้วก็เดี๋ยวเบสให้มาม่าโอเคโบ๊ทเลย3เดือนให้โบ๊ทกินมาม่าโอเค3เดือนเนี่ยอยากชอบรสไหนเดี๋ยวเบสจะเปย์ทั้งเดือน3เดือน
โอเค
โอเคโอเคอะไรโอเค
โอเค มาม่า
มาม่าโอเคเฮ้ยอะไรโอเคเฮ้ยมาม่าโอเคเฮ้ยมันโอเคปะวะ
มาม่าโอเค โอเค
อะไรโอเคมาม่าโอเค
มาม่าโอเค
สุดยอดน้อง 2,000 นะคะ ให้จริงๆ ค่าทายถูก ไม่ได้โกหกอ่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรโอเค โอเคยัง
โอเคแล้ว
อะไรโอเค
มาม่าโอเค
มันโอเคไหม
โอเคมากเลย
อะไรโอเค
มาม่าโอเค
มาม่าโอเคถูกรสชาตินะคะ เส้นบะหมี่เนี่ยหนานุ่มตามแบบฉบับมาม่าโอเค ราคาเพียง 15 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ว้าว
ก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะ ที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ แล้วก็สหพัฒน์เดลิเวอรี่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kamsing Family ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเบสจะกินให้หมด
ไปแล้วครับสวัสดีครับ